แต่ยังไงมันก็ไม่จริงใจ มันไม่มีใครจริงใจ คนจริงใจคือคนยืนหนึ่งตลอดมานะครับ มึงรู้ยัง นะฮะ สวัสดีครับ น้องอาร์ตนะครับ คุณสมคิดนะครับมิสเตอร์ฟิล Coffee I love coffee สวัสดีครับแอดมินทุกท่านและเพื่อนๆรอบห้องสวัสดีครับผมนะครับคุณยุพาสวัสดีครับคุณแก้วใสนิกกี้กัดแล้วเอาไปซ่อน อ๋อกัดหำใช่ไหมจัดหม่ำใช่ไหมนะฮะ นะฮะ เอาเป็นว่าบุญ มึงหมดบุญเท่านั้นนะครับ กูเห็นมึงไปด่า FC มึงตอนเนี้ย ใครไม่ชอบ ที่ผมพูดอย่างนี้ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องมาฟังมึงเอาอีกแล้วเหรอ มึงเคยพูดอย่างนี้กับ FC ลุงพลเนี่ย ยังไงเขาก็ยังรักมึงเขายังกดติดตามมึงอย่าไปไล่เขาอีก อย่าไปไล่เขาอีก ที่เขามาชื่นชอบมึงอ่ะเพราะว่ามึงด่าลุงพลป้าแตนไม่ใช่เหรอ คนที่อยู่กับมึงแสดงว่าคนเกลียดลุงพลป้าแตนมึงปลุกให้เขาเกลียดลุงพลป้าแตนอยู่ จู่ๆมึงจะมาด่าเขาไม่ได้ ทีนี้ฝั่งนี้ก็ไม่เอามึงฝั่งนู้นก็ไม่เอามึงมึงก็ตายสิ รักษาไว้สักฝั่งนะ รักษาไว้สักฝั่ง นะ รักษาไว้สักฝั่งนะครับ อย่าคิดอย่างนี้เลยนะอย่าฆ่าตัวตายเลย กูซาวเสียงจาก ช่องกูแล้วเนี่ย ที่ท่านมาแต่ละท่านที่ FC ลุงพลที่มาดูเนี่ย เขาไม่รับมึงเลย อาจจะมีคนสงสารมึงครับ อาจจะมีคนสงสารครับ พวกกูไม่มีอาฆาตใครแต่ว่าความจำไม่ลืม <laughs> จำไม่ลืมไม่เคยอาฆาตมึงแต่กูจำไม่ลืมนะครับ นะ แอดพี่มาเรียนบอกว่าลุงพลเป็นคนบริสุทธิ์ลุ้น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 อ๋อล้าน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 เปอร์เซ็นต์ เพราะ อีแม่ผู้สูญเสียจะเป็นพยานให้ลุงพลเพราะว่าลุงพลอยู่ในสวนยางวัด GPS กับอีแม่ ใช่ครับอันนี้จุดแข็งนะครับเพราะว่า คุณรอดูนะครับ อีก7ปากฝ่ายจำเลย นะครับเสร็จสิ้นก็จะเป็นการเบิกพยาน ฝ่ายโจทก์นะครับเหลือ7นะครับ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วก็ถึงคราวพยาน เบิกพยานฝ่ายจำเลย มันมีบักตัวหนึ่งนะครับ จู่ๆผีเข้าเหมือนกันครับมึงไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย จู่ๆมึงมาพูดโอ้ย หลักฐานเขาเก็บไว้เป็นร้อยร้อยเรียงกันจนเห็นว่าใครผิด มึงจะบอกว่าเห็นลุงพลป้าแตนนั่นแหละ กูขำกิ้งเลยบักหามึงเอ้ยมึงหูจัก มึงรู้จักคดีนี้ด้วยเหรอ มึงรู้จักคดีนี้ด้วยเหรอ เพราะว่าช่างตั้มบอกว่ามึงชอบไลฟ์สด <laughs> นะพอมึงพูดคือ มึงช้ากว่าพวกกู หลายปีแสงอะ ที่มึงพยายามพูดเนี่ย จนเขาตัดพยานกันออกหมดแล้วมึงเสือกไปพูดในเรื่องในอดีต โอ้ยกูละเงิด กูขำขี้แตกเลย พูดเพื่ออะไรอ่ะ เพราะว่ามันเสียอยู่เรื่องเดียวเวลามึงพูดแบบนี้ เพื่อจะให้บอกว่าลุงพลป้าแตนเป็นคนผิดเนี่ยมึงพูดแบบนี้ถ้ามึงไม่พูดคำว่าอยากเป็นทนายร่วมเนี่ยถ้ามึงไม่มีคำนี้มึงจะดูดีเลยนะ เสือกมาบอกว่าอยากเป็นทนายร่วมไอเนี่ย จะมาทำให้เขารัก เพื่อจะรับงานเหรอ มึงไม่ควรจะมาเอาความเห็นกับผลประโยชน์มารวมกันในเวลาเดียวกันเขามองออกเขาก็กลัวมึงสิ โอ้ โหมึงอะ ทำให้ใครบางคน ตั้งแต่มึงมาทำอยู่ตรงนี้กูไม่เห็นมึงชนะเลยถ้าเขาคิดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอามึง เนี่ยไอ้พูดถึงคนดาวอังคารนะ ผลงาน ที่เป็นประจักษ์เนี่ย3 คดีล่าสุดเนี่ยนั่นคือประจักษ์ ผลการเห็นเป็นประจักษ์ นะฮะ ใครก็กลัวสิอย่างเงี้ย เวลามึงพูดอะไรเนี่ยมึงพูดอย่าเพิ่งเอาผลประโยชน์มารวมกัน คนฟังจะได้เคลิ้มตามมึงเดี๋ยวดูที่มึงจะวิเคราะห์วิจารณ์ยังไง นะครับไม่ใช่ว่า อยากเป็นทนายร่วม ก็แสดงว่า จะต้องมาจ้างมึงไง นะครับ อย่างฮาเลยนะฮะอย่างฮาเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ800ท่านนะครับ200ไลค์นะครับขอบคุณมากครับนะฮะ วันนี้ก็ขึ้นตัดวิดีโอนะครับก็ขอบคุณครับมุมมองที่ได้จากนะครับหนึ่ง นะครับท่านทนายนิทัศน์พูดได้ดีมากครับชื่นชอบในมุมมองนี้นะฮะ อีกท่านหนึ่งนะครับ ผมย้ำอีกทีนะ คดีฉ้อโกงประชาชน เรื่องใหญ่แล้วครับ เรื่องใหญ่แล้วครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะเพราะ เรื่องนี้มันไปถึง นะครับสำนักนายกรัฐมนตรี ทำเป็นเล่นไป แสดงว่าท่านทนายได้เช็คแล้ว เป็นของจริง เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะมึงอ่ะ ผมฟังท่านทนายนำเรื่องนะครับที่ท่านก็จะ มีภูมิ ความรู้ทางกฎหมายมากผู้มีประสบการณ์แล้วก็นำเรื่อง ที่ คนนิรนามนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าคนนิรนามไปกับ พี่หนึ่งฤทัยนะครับช่วยกันเดินทางไป จังหวัดหนึ่ง บุรีรัมย์มั้งนะครับ ทุกคนก็ยืนยันในความ ข้อเท็จจริงบางหลายอย่างนะครับจนทำให้ท่านได้มาวิเคราะห์ได้ก็นำภาษากฎหมายมาพูดนะครับทำให้เข้าใจได้ง่าย เป็นอีกท่านหนึ่งน้ำดีครับ จากทีม นารีขี่ม้าขาวก็คือท่านทนายนงท่านทนายนบแล้วก็ท่านทนายอุทัย เป็นบุญของพวกเรานะ ที่ได้มาเจอ นะครับ YouTube นะครับไม่ใช่ YouTube มาเจอท่านทนายที่มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพมีคุณธรรม นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ น่าจับตาครับท่านทนายบอกว่าจับตาเรื่องนี้ดู นะครับเพราะว่าที่มันชัดก็คือ นอหนูคนนอหนูนะครับที่เป็นเรื่อง ไปก่อเรื่องไว้แล้วก็เป็นปัญหา Talk of the Town มาระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งการกระทำของเขาเนี่ยแน่นอนครับไม่ถูกนะครับอาจจะเป็นความคิด ในชั่ววูบในความคิดใครคนใดคนหนึ่ง นะที่กระทำลงไปนั่นแหละครับแต่ว่าวิธีการน่ะถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดอุบัติเหตุก่อนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็เลยเจอเรื่องใหญ่ตรงนี้แล้ว ผมยังจำได้วินาทีนั้นครับ คนคนนี้เขาก็ไปออกรายการเพราะว่าทุกคนก็พอไปฟังอีกเรื่องหนึ่งว่า เขาถูก คนโกงแล้วโกงเล่าโกงแล้วโกงเล่าโกงแล้วโกงเล่าจนเรียกว่าคน ชาวบ้านคนหนึ่งรับไม่ได้อะ เรียกว่าคิดหลุดโลกไปเลย ทุกคนก็เห็นใจเห็นใจก็เห็นใจแต่ว่าสิ่งที่ทำมันผิดกฎหมาย นะครับ วันนั้นน่ะผมนึกว่าผมหูฝาด มีชื่อคนคนหนึ่งไปปรากฏ นักข่าวเขาพูดชื่อนะครับ เอ้ยผมงงเลยอ้าวเฮ้ยมาได้ไงวะ เฮ้ย โอ้ ตั้งแต่มาอาศัยแสง ลุงป้าเนี่ยรู้สึกว่า สามารถนำชื่อเสียงไปทำมาหากินได้เยอะเลย ได้ทั่วประเทศแล้ว แบบนี้นะผมก็งงแต่ก็ไม่ได้สนใจ นะครับแต่ไม่สนใจพอมาฟังท่านทนายสรุป หรือคนนิรนามสรุปเนี่ยโอ้โหครับ แม่งเอ้ยนะครับ มีมูลสิ ถ้าไม่มีมูลสำนักนายกรัฐมนตรีเขาคงไม่นี่หรอก นะครับ นะ ดังนั้นนะครับคลิปนั้นน่ะ บอกได้เลยว่า ท่านทนายสรุปเลยว่ารอดยาก รอดยาก เหตุที่รอดยากเพราะว่า ชายคนนั้นเขาไม่รู้เรื่อง เขาไม่รู้เรื่องที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง หรือเกี่ยวข้องกับงานการไปบริจาคเขาไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง ทีนี้ต่อไปนี่ขึ้นอยู่กับคนนี้จะเป็นพยานว่า เขา มันมีประเด็นตรงนี้ฮะน่าสนใจครับเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเงินมันมีการจัดสรรอะไรไปแล้วสมมุติว่า ตำรวจไปสัมภาษณ์ ถ้าบอก ไม่รู้เรื่อง ปัญหาคือถ้าคุณไม่รู้เรื่องคุณจะต้องไปฟ้อง คุณจะต้องไปฟ้องสองคนนั้น แต่ถ้าคุณไม่ฟ้อง เรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว มันก็จะตกไปหมายความว่ามีส่วนรู้เห็นเนี่ยท่านทนายพูดได้ ชัดเจนเลย ตำรวจ สามารถ เรียกว่ากล่าวโทษได้เลย กล่าวโทษได้เลย มันก็มีพิสูจน์อย่างเดียวว่าถ้าคุณบอกว่าคุณไม่รู้เรื่องบริจาคเลยคุณก็ต้องไปแจ้งความอ้าว แต่ถ้าคุณไม่แจ้งคุณอยู่เฉยๆก็จะถูกตีความไปอีกว่า อาจจะมีส่วนรู้เห็นอ้าวเห็นไหมทั้งขึ้นทั้งล่องเลย ทั้งขึ้นทั้งล่อง คดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับ คุก5 ปี นะครับคุก5 ปีแล้วก็ ยอมความไม่ได้ด้วย ยอมความไม่ได้ด้วย ท่านทนายสรุปเลยว่า รอดยาก หนักหนาสาหัส เพราะว่ามันมีคนไม่บอกว่าไม่รู้เขาไม่รู้เนี่ยนะครับ นะดังนั้นก็ฝากนะครับ ท่านทนายแต่ละท่านก็ให้ความรู้ได้เยอะได้ดีมากนะครับขอบคุณทุกทนายเนาะนะครับ ยังเห็นมันไปนั่งกินเหล้าล่าเริง นั่งบูลลี่ลุงอยู่ <laughs> นะ สวัสดีอ้าวแอดโอ๊ตนะ ทำไมแอดโอ๊ตชื่อใหม่เปล่า แอดโอ๊ตมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นะครับเมื่อกี้แอดโอ๊ตเข้าไม่ได้ เข้าได้ยังแอดโอ๊ต แอดโอ๊ตเขาบอกว่าอาจารย์ ลืมรหัสอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์ใหม่นะครับ นะฮะนี่แหละครับ ดังนั้นเรื่องนี้ท่านทนายฟันธงว่า รอดยาก เพราะเรื่องมันใหญ่แล้วอะ เรื่องมันใหญ่ ส่วนตอนนี้เขาก็จะต้องทำทุกอย่างครับ เขาต้องโจมตีฝั่งนี้จะต้องโจมตีลุงพลนะ เพราะ พื้นฐานคนที่เชียร์พวกเขา คือเกลียดลุงพลเนี่ย ถ้าจะมาด่าท่านนาทีจะมาด่าผมจะมาด่านั่นน่ะ คนเขาไม่ชอบ มันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอ่ะ จะต้องโจมตีลุงพล ดังนั้นพวกนี้โจมตีลุงพลก็เพื่อหวังมีผลต่อคนเชียร์ครับ บอกแล้วว่า อย่าไปอยู่เฉพาะคนที่เกลียดคุณลองดูครับคุณจะทำให้คนนั้นเกลียดเป็นมารขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ย คุณต้องพยายามที่จะ โน้มน้าวแล้วก็พยายาม เหมือนคุณป้อนอาหารประมาณว่ากินไปแล้ว โมโหเลย กินไปแล้วแบบเป็นมารขึ้นมาเลย มันไม่ใช่ง่ายนะครับ จะไปสั่งสอนคนให้เกลียดคนอื่นเนี่ยมันไม่ง่าย เขากำลังอารมณ์ดี ลุงพลเลวลุงพลชั่วอ่ะพวกคนที่เกลียดลุงพลก็มาอีกแล้ว โอ้โห มันก็คือพากันลงนรกนั่นแหละครับ ทำให้มันหยุดปากหมาได้นะครับ คุณบุตรีว่านะนั่นแหละครับ เรื่องนี้ บอกเลยว่าสั่นสะเทือนครับ ถ้ามันนั่งเฉยๆยิ้มแย้มฮ่า ให้มันทำไปครับให้มันปั้นหน้าไป เพราะท่านทนายบอกว่าเรื่องนี้ มันมีการพูดการอะไรที่มีหลักฐานว่าเขาไม่รู้เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ คนที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมเจ้าของนะเจ้าของเช่นเจ้าของที่นำไปแอบอ้างบริจาคเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องปัญหามันอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็เรียกว่ากรรมใครกรรมมันเนาะ ผมไม่เข้าใจว่า ทำไม คนบางคนมารู้จักลุงพลแต่ประวัติคุณเนี่ยทำไมมันเละเทะอย่างเงี้ย แล้วเสือกมาด่าลุงพลป้าแตนทุย ประวัติพวกมึงเนี่ยโคตรเลวเลย กูไม่ได้เอ่ยชื่อใคร นะครับ มันเครียดหนักแน่ตอนนี้เครียดครับ ถ้าเป็น ที่มันถ้ามันมีการดื่มเหล้าเนี่ยมันจะใช้แอลกอฮอล์ไปละลาย ให้ข่มความคิดให้เต็มไปด้วยความสนุกแต่ถ้ามึงหายเมามึงก็เครียดเหมือนเดิม หรือจะเมายิ่งเครียดด้วยซ้ำ นะครับ เนี่ย ใช่ฮะ <laughs> คุณตาต๋องอะ เนี่ยนะคุณอิสระนิสัยดีมากบอกเลย เพราะเขาเป็นคนนิสัยดีไงฮะใคร ก็จะ ให้การ ช่วยเหลือเขาใช้ว่าให้การช่วยเหลือให้การช่วยเหลือด้วยกำลังตัวเองก็ให้นะ จน เขาไป <laughs> จนผมเข้าใจผิดนั่นแหละครับนะฮะ ในที่สุดเรามายืนหนึ่งหมดตอนนี้มันพิสูจน์ได้แล้วครับว่า คนที่ค่อยๆทยอยออกจากลุงพลเนี่ยไปเนี่ยจนเหลือแต่แกนแล้วเนี่ยเหลือแต่แกนแล้ว เหลือแต่แกน ดังนั้นเราบอกได้เลยว่า ยูทูบเบอร์ทุกคนตอนนี้เรากอดกันได้รักกันได้ นะเรา ฟันธงเลยว่านี่คือคนดี นะครับคนไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะฮะ สนุกแต่หาความสุขไม่ได้ใช่ครับคุณดีจีครับเอาจริงๆนะฮะ คนที่มีความทุกข์ทางใจเนี่ยส่วนมากจะดื่มเหล้า <laughs> ธรรมดา เพื่อจะทำให้เปลี่ยนนิสัยโบกเวกโวยวายร้องเพลงแต่มึงต้องทำให้เมาอ่ะเพราะว่าถ้าไม่เมามึงก็จะคิด ถ้ามึงอยู่คนเดียวมึงจะคิด มึงส่างเมื่อไหร่มึงก็จะคิดก่อนนอนก็คิดตื่นมาก็คิดบางทีมึงก็ฝัน ฝันไม่ดีนะครับ กูบอกแล้วว่า ถ้ามีคนให้ทำชั่วอย่าทำเสียดีกว่า เพราะการทำชั่วมันจะนำความเดือดเนื้อร้อนใจมาภายหลัง การทำดีไม่มีอะไรเดือดเนื้อร้อนใจมาภายหลังมีแต่บุญมีแต่ความสุขมีแต่การยกย่องมีแต่การสรรเสริญมีแต่การ เขาเรียกว่าอะไร มาสนับสนุนส่งเสริม แต่ถ้ามึงเป็นคนชั่วมึงก็จะเจอความเดือดเนื้อร้อนใจเช่นมึงไปหาเรื่องคนอื่นมึงไปโกงคนอื่นมึงไปทำลายคนอื่น มึงไปหาเรื่องคนอื่นเดี๋ยวเรื่องมันก็ตามมานะครับ นี่ครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะนะครับขอบคุณมากครับ ผมพูดไป1ชั่วโมงพอดีนะครับเดี๋ยวออกขออนุญาตทานข้าวนะครับ วันนี้จัด นะคนนี้เพราะว่าผมไม่เคยพูดถึงคนนี้มากนักนะใครที่รู้จักผมเนี่ย ไอคนที่ออกมาจากลุงพล2คนเนี่ยผมไม่ค่อยพูดถึงมาก มงกับ มีดเนี่ย มงกับมีดเนี่ยอย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้มงจะมา สวัสดีครับลุงพลลุงพลเป็นคนดีครับ ไม่มีนะมึงอย่าโผล่มาอีกนะ มึงอย่าโผล่มาอีกนะ กูจะขำท้องแข็งนะ ฮะกูจะทำท้องแข็งนะ ขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับทานข้าวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวโชว์ก่อน วันนี้จะกินข้าวต้มนะครับมีปลาเค็มนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกอะไรนะ ผักกาดดอง ผักบุ้งไฟแดง ยั่วยั่วยั่ว แล้วก็ข้าวต้มข้าวต้ม <laughs> นะครับ โอเคขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีนะครับผม